สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กำลังขับรถไปตลาดพาแม่บ้านไปซื้อของเพื่อไปทำชาบูกัน วันนี้วันอาทิตย์รถติดมากพอสมควร ไปดูกันนะครับว่าจะได้อะไรมั่งนะครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ ตอนเย็นก็ แม่บ้านก็จะทำ อะไรนะลุงทำอะไร
ชาบู
ชาบู
เออสุกี้ชาบู
สุกี้สุกี้ชาบูเหรอ
อืม
ก็มี
ชาบูน้ำดำ
ชาบูน้ำดำตอนนี้ก็มี กำลังเตรียม ของไว้ มีฟักทองมี มีผัก มีปลาหมึกกุ้ง แล้วก็มีหมูสไลด์ แล้วก็มีประเภทวุ้นเส้นนะครับ
ปลาหมึก
มีปลาหมึกด้วยวันนี้ลูกชาย พอดีปิดเทอมก็เลยทำอะไรกินกันหน่อย หลังจากที่เหนื่อยๆกันมานาน เป็นอาทิตย์นะครับ วันนี้วันหยุด
หือ เออตังให้ไป
นี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันครอบครัว พวกเราก็ได้ ทำชาบูกินกัน อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ อร่อยที่สุดใน โลกเลยครับ ขอบคุณนะครับ ที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจด้วยดีตลอดมา ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็ขอบคุณ อีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้
เออเออ เหมือนเก้าอี้อีกอันหนึ่งอะไก่
อ่ะไปได้หรือยังเดินผ่านได้ไหม
อ้าวไปเลย ตัดต่อ
ตักน้ำซุปออกอีกก็ได้เจ
ไม่ตัดทำไมตัดผักอะไรมันก็ยุบแล้ว
อืม เก้าอี้ข้างบน
สุกยังเก
สุกแล้ว
ปลาหมึกน่าจะยัง ปลาหมึกไอ้กำก้อน เพราะกุ้งสุก สุกจนเปื่อยแล้ว
ปลาหมึกสุกยัง
ฟักทองมันไม่สุกนะลุง
กะเพรามันสุกช้าไงแม่บอกสุกไว
มันต้องต้มนะต้มแล้วก็สุก
หั่นบางหั่นบางหั่นบาง
แล้วลุง ขอซ่อนอันนึงซ่อนซ่อน
มันไม่บางนะเนี่ย มันต้องแบบคือต้องต้มก่อน
เอาไหม
เดี๋ยวมันก็สุก
เนี่ยตะเกียบไก่
แต่น้ำซุปมันยังไม่ร้อนจัด
เปิดพัดลมเบาๆหน่อยสิแม่ เปิดเบาๆหน่อยเสียงมันลง ลดพัดลมลงดิ นี่มันน่าจะเบอร์สามนะเสียงอย่างนี้ รีโมทไม่มีอ่ะกดเบาๆรัวๆแล้วก็เจ๊ง
เสียงพัดลมคืออันไหน
รีโมทไงพัดลมมัน
ไว้
เนี่ย
แรง
ไม่ดังหรอก ถ้าไม่โฟกัสมันก็ไม่ดัง
เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มนะ อันนี้หมาล่าโน่นน้ำจิ้มขวดโน่นไงโน่นขวดเทเลยเนาะใส่ถุง
น้ำจิ้มอย่าง ก็ แกะยากเลย รถก็ซื้อจะใช้นะใช้เอา
อ๋อ
หอยนะ
ห้องครัวแล้วแต่
ไม่เหลือ
หมูมันไม่แยกกันเลย ดีกว่าแม่
นี่นี่มันหมู
เอามาเลยจ้า
มันก็ถ่ายอยู่เหรอ
มาเลย
ไม่เข้ากล้องได้ไหม
ไม่ได้คนนี้
สภาพไม่จ่ายค่าตัว ไม่จ่ายค่าจ้างก็เลยไม่เข้ากล้อง
อืม
เนย
ไม่ไม่เอานี่มา
เจาะมา
แล้วมันเหลืออีกชาติหนึ่งเมื่อไหร่จะ
ไม่ไปเอาเองเดินไป
ก็ทาไปทามาไง
อันนี้ใช่เนื้ออันนี้ใช่มัน
เออเอาเออเจาะมานะ
อะไรครับ
อันนี้ใช่มันไหม
มัน อะไรไหนก้อนขาวๆนะครับมันถูให้ทั่วสิลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
ชาติหนึ่งเมื่อไหร่
สวัสดีครับ